ครับแล้ว นะครับ ครับกลับสวัสดีครับนะวันนี้มาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ไปรับไปรษณีย์มาจากร้านสะดวกซื้อเซเว่นนะครับแล้วก็ได้ น้ำแถมฟรีราคา6 บาทขวดหนึ่ง <laughs> นะครับ คุ้มมากนะครับแล้วก็ทำไปดื่มไป <laughs> ส่งตรงจากอิสระพงษ์ใจตรงนะครับ ไม่ได้เขียนที่อยู่ไว้นะครับ ส่งมาแค่รหัสไปรษณีย์ก็แค่นั้นเองนะครับนะ โอ้ยหนักมากเลยนะครับไม่รู้ส่งอะไรมา โอเค เบอร์โทรก็ไม่ได้เขียนไว้ให้เราด้วย <laughs> เสียงมากครับแต่ระบุสาขานะครับระบุที่สาขาส่งมาที่สาขานะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ นะครับแหมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้ว นะ มาลุยกันต่อนะครับ อ่ะ ชึบ นะ ปึ๊บ นะ อันนี้เป็นตระกูลฟลูออไรต์นะครับนะ นี่ก็จะเป็นฟอสซิลนะครับฟอสซิลโอ้ย กระดูกใครวะ กระดูกไดโนเสาร์นะ อันนี้ก็จะเป็นฟอสซิลแร่เหมือนกันครับเป็นนะเป็นแร่ไปแล้วนะครับเป็นแร่ นะเหมือนชั้นไขมันนะครับ ดูหลัง ตะกุบตะกับเลยนะ จะเนียนนุ่มเนียนนุ่มนะครับนะ นี่ นะโอ้ยขนลุก <laughs> น่ากลัวอันนี้หินนะหิน นะ หินที่เอาไปก่อสร้างครับอันนี้ก็เป็นแกรนิตครับแต่ข้างในตรงนี้สีดำนะครับ จะมีติดแร่นะครับติดแร่ ติดแร่อยู่ตรงนี้นะครับนะ เป็นเนื้ออ่อนนะครับเนื้ออ่อนแกรนิตเนื้ออ่อนนะครับหรือหินอ่อนนี่ก็ดีก็ใช่ได้ครับเป็นหินอ่อนได้นะครับ หินเนื้ออ่อน อันนี้ก็เป็นหินนะครับ อันนี้ฟอสซิลนะครับฟอสซิลจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับฟอสซิล นะฟอสซิลจะเป็นอย่างนี้เลย นะ นี่ก็เป็นเหมือนกันฟอสซิลนะครับใครไปดูพิพิธภัณฑ์บ่อยๆนะครับก็จะเห็นเนื้อฟอสซิลเป็นแบบนี้นะครับ นะ วิธีถ้าเจอปุ๊บเราก็ขุดเป็นโครงนะครับพวกนี้จะเป็นโครงเป็นส่วนตัวเป็นลำตัวเลยตั้งแต่หัวจนเท้านะครับแต่อาจจะต่อกันบ้างตัวไหนก่อนตัวไหนไม่ก่อนมันก็จะแบบไล่ๆกันไปนะครับ นะ บ้านเราก็มีไดโนเสาร์เหมือนกันนะแต่อยู่ลึกนิดนึงนะ นี่เหมือนกันเลย มาจากที่เดียวกัน นะครับฟลูออไรด์นะครับนะ เราเอาใช้น้ำยาเคมีนะฮะแช่ไปนี่กัดไปเรื่อยๆนี่ละลายหมดเลยนะครับจะลื่นๆจะเป็นเสี้ยนหน่อยนะครับเป็นเสี้ยนหน่อย นะครับใครไม่เคยเห็นฟลูออไรด์ก็ดูได้นะครับค่าความแข็งของฟลูออไรด์ก็อยู่ที่ 45 นะครับ 45 ไม่เกิน 7 นะไม่เกิน 7โอ้ยหนัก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  โอ้ส่งมาให้ดูเยอะเลยนะฟลูออไรด์เยอะแยะเลย นะครับ นะ มาจากทางภาคใต้นะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ <laughs> นะ ก็จะทำเร็วหน่อยนะครับก็คือยังไม่ใช่เพชรเนาะที่คอนเทนต์ของผมก็คือดูเพชรนะครับดูเพชรนะครับนะ ตามหาเพชรแท้นะครับเพชรดิบแท้นะอันนี้ฟูไลท์ก็มีความสวยงามนะครับนะก็ ถามว่า เอาไปทำเป็นเครื่องอัญมณีเครื่องประดับได้ไหมได้ครับเอาไปแกะสลักได้นะฮะนะตัวนี้ก็มีแสงสีนะครับแกะสลักได้ อย่างตัวนี้ถ้าโดนไฟนะครับ โดนไฟเนี่ยจะไม่มีความทะลุมานะครับไม่ผ่านไฟจะไม่ผ่าน นะครับไม่เหมือนคลิปอย่างที่แล้วนะครับ ถ้าแสงไฟทะลุมันจะอมไฟตัวนี้ก็จะแบบแสง นะครับต้องเป็นแสงที่แรงนะครับแสงอ่อนแสงอ่อนอย่างตัวตรงนี้ นะครับเข้าไม่ถึงเลยนะครับเข้าไม่ค่อยถึงนะครับ เห็นก็เห็นได้นะเห็นนะแต่ว่าไม่ถึง นะ นะครับแสงไม่ออกนะครับแสงจะไม่ออก ครับไม่เหมือนตัวนี้ครับตัวนี้อย่างเงี้ยแสงก็จะออกมานะครับอย่างนี้ครับแสงจะออก นะครับ อย่างเงี้ยครับ เห็นไหม แสงจะออกเลยนะครับอย่างเงี้ยออกเลยนะครับ อันนี้ก้อนหนาเนี่ยผมพยายามเอาก้อนที่เล็กๆให้ดูนะครับเนี่ย แสงก็จะออกนี่ครับถ้าก้อนหนาๆนี่ยังไม่ออกเลยออกก็ออกนิดเดียวออกนิดเดียว นะครับ ตอนนี้ถือว่าจัดว่าใสนะครับใสใสสวย ครับแสงจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ทำทดลองให้ดูเล่นๆนะครับมันไม่ใช่เป็นการที่ ดูแล้วใช่ซะทีเดียวนะเป็นการแบบ ดูเบื้องต้นเล่นๆว่า มีการดูหลายๆอย่างนะแต่ถ้า เอาค่าโดยจริงก็คือ ตรวจแล้วไม่ขึ้นนะครับตรวจแล้ว สมมุติผมจะตั้งไว้1เลยนะครับตัวนี้ ปึ๊บมาแล้วก็ต้องออกให้น้องเขาหน่อยนะครับ นี่ครับ ตั้งไว้1ขึ้นไว้เท่าไหร่ครับ นะ เดี๋ยวนะผมจะบอกให้ดู ขึ้นไปที่4 5นะครับ4 5ประมาณนี้4 5 6ต่อให้เราเป็นรอยแตกก็จริงนะครับ จะขึ้นได้แค่นี้นะครับ นะขึ้นได้5นะครับ5 5 5 6ไม่เกิน7ไม่เกิน7เต็มที่ก็ไม่เกิน7นะแต่หนักมากโอ้โหถ้าเป็นเพชรนี่ ก้อนนี้แบบหลายล้านเลยนะ นะฮะ <laughs> นะสวยก็สวยถามว่าสวยสวยไหมสวยครับเป็น นะ ครับเอาน้ำยาล้างห้องน้ำล้างได้ครับล้างได้ทำความสะอาดได้ ครับ เอาน้ำยาเช็ดกระจกก็ล้างได้นะครับนะทำความสะอาดได้นะครับ นะ ตรงนี้ก็จะมีความหินอ่อนนะครับ นี่ ครับกดไปก็ไม่เจอนะครับอันนี้ตั้ง3ให้ดูก็ได้นะครับตั้ง3พอดีตัวนี้ผมก็เปิดให้เจ้าของดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับเราก็เลยทำกันสั้นๆนะฮะ ก็ข่าวดีก็ผมก็สั่งซื้อจานหมุนมาแล้วล่ะไว้รีวิว นะ ตืดขึ้นไปขึ้นมานะครับขึ้นแรงเลยตัวนี้ขึ้นแรงเลยนะครับอันนี้ถ้าตั้ง3ครับแต่ถ้าตั้ง นะครับที่ นะครับถ้าเราไม่ตั้งอย่างนี้นะเรามาดูก่อนว่าขึ้นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ไฟติดแต่เราไม่ตั้งครับ ก็ไม่สามารถตรวจได้นะครับยืนยันได้ครับนี่ไม่ขึ้นเลยอาจจะขึ้นมานี่ครับ นี่สร้าง4นะครับสร้าง4ขึ้นมานะครับ อย่างนี้เราก็จะ ติวเข้มกันหน่อย <laughs> นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นพอๆกัน นะครับขึ้นมาหนึ่งเลยเจอจึงเดียวเลยนะครับ ดูซิ นี่เป็นแก้วชนิดพิเศษนะครับแก้วชนิดพิเศษดู ขึ้นไหมครับหายไปเลยนะแก้วชนิดพิเศษเห็นไหมครับ หายไปเลยนะ เรามาดูหินละเอียดกัน นะ นี่เป็นหินละเอียดเหมือนสีเหลืองเหมือนตับ ดูที่หินขึ้นไหม ขึ้นมาหนึ่งเหมือนกันนะครับนะฮะ วันนี้ตรวจโหดหน่อยครับผมมาโหดหน่อย <laughs> นี่นะฮะนี่เลย เรามาเล่นค่าตอนที่นี่เลย2เองนะครับนะขึ้นซี2ครับ นะครับนี่ นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะส่งตัวนี้ไปให้น้องเขานะครับ เอาไว้เป็นดูเป็นตัวอย่างนะครับ นะ ดู นะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นคริสตัลหรือเป็นคอร์สนะครับ <laughs> แล้วก็แถมเหมือนเดิมนะ หอยจักรพรรดินะครับแถมไปด้วย3ชิ้นเอ้ยเอา6ไปเลย6ชิ้นนะฮะปกติผมขายชิ้นละ300นะครับ300 แต่ ในกรณีที่เป็นแฟนคลับนะครับผมก็ให้ไป นะไว้ทำงานเผื่อมีโชคลาภนะครับวิธีเก็บตอนนี้ก็คือ ใส่น้ำแช่น้ำไว้นะครับแช่น้ำไว้แต่ถ้าเรายังไม่ไปทำเป็นกรอบนะครับกรอบพระอัดเป็นกรอบพระได้นะครับออกเป็นกรอบพระแล้วก็ห้อยได้นะครับห้อยได้ ทำหรือทำเป็นกำไลก็ได้นะครับแล้วแต่จะผลิตครับคือผมยังไม่ได้มีทุนแบบนั้น <laughs> นะเดี๋ยวถ้ามีทุนก็จะทำอัดกรอบไว้ให้นะครับนะ หรือใครจะสั่งทำพิเศษได้นะครับสั่งทำพิเศษได้ นะครับ เอาเป็นว่าจบเพียงแค่นี้ก็กันเนาะนะฮะ เป็นฟูอะไรนะครับฟูอะไร <laughs> นะ อัญมณีชนิดหนึ่งนะครับนะอัญมณีชนิดหนึ่ง ที่มีทั้งมีหลายสีฟูอะไรนี่ไม่ใช่ว่า ใครที่เคยเห็นเอ้ยต้องเป็นสีขาวสีอะไรครับมีอมเหลืองอมส้มอมเขียวอมฟ้าอมแดงเหมือนกันนะครับ ความแข็งก็จะ อ่อนกว่านะครับอยู่ที่4นะครับอยู่ที่4นะครับ นะอยู่ที่4นะครับ เป็นอัญมณีได้นะครับ นี่นะ ถ้าเจียหรือแกะสลักนี่ได้นะครับตกแต่งแล้วจะมีค่านะครับนะหรือวางขายดิบๆก็ได้นะครับนะแล้วแต่ความสวยนะครับแล้วแต่ความใสนะครับ นะสามารถไป อย่างน้อยก็นะครับ มีค่า หลักร้อยยันหลักพันหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับมีค่านะครับทำอัปเดตนะครับ มีค่า เราไป แปรรูปนะครับแปรรูปไปใส่เป็นกรอบเงินกรอบรูปก็ได้นะครับตกแต่งได้ใส่เป็นเจียมุกอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นเจียมุกเนี่ยเป็นใส่เข้าไปนะเพิ่มมูลค่าเก้าอี้อะไรก็แล้วแต่นะครับใส่เข้าไป จะ มีราคานะมีราคานะครับนี่เป็นที่ต้องการแน่นอนนะครับเพียงแต่คุณแปรรูปให้ถูกทางนะครับแปรรูปแล้วก็จัดทรงให้เขานะให้อยู่เขาอยู่ในที่เหมาะสมนะครับรับรองนะครับขายได้ทุกชิ้นทุกงานนะครับนะ แต่ก็ ถ้าเกิดเขาแพงมากเกินไปเขาก็จะต่อราคาคุณเขาอย่างน้อยนะครับมันก็เป็นงานฝีมืองานอะไรก็ คุณก็ลองคูณหารเอาเองนะครับว่าเท่าไหร่ <laughs> รับรองเขาซื้อจากคุณถ้าเขาไม่ใช้เองเขาก็ไปต่อกำไรนะครับ บ๊ายบายจบเท่านี้แล้วอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมก็ จะเอามาทำให้ท่านดูใหม่นะครับไม่รู้ว่าของใครจะส่งมาอีกนะครับ <laughs> อย่าลืมติดตามฮะบ๊ายบาย